ไปรับหลานกันหนูที่ตรงนี้ก็ขายแล้วนี่ ฝนก็ตกวันนี้ฝนตกทั้งคืนทั้งวันเลย ถนนใหญ่มองดูถนนใหญ่ไป ไม่มอง ตกเลย ตามหลังบ้าน ฟ้าเป็นไงมืดตึ๊บ ถนนใหญ่บายพาส ไป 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 ติดไฟแดง มารับเซอร์ไพรส์ ให้เข้าไปไหม
ผมจะได้ซื้อพักแล้วแต่สมัยพักเป็นเขานั่น
ยังไม่เลิกอีกเหรอ ยังไม่เลิกอีกเหรอ ยังไม่เลิกเหรอ แข่งกีฬาสี เออไม่เห็นตาโอ เออ เราก็ออกไปไม่ได้อยู่ดีอะรถเขาจอดไม่เต็มเลย เอ้ยไม่เห็นตาโอเอ้ย ใครไม่เห็นจริงๆอ่ะเหรอเมื่อกี้เนี่ย ใช่หรือเปล่าแกล้งหรือเปล่า ฮะ ไม่เห็นจริงๆหรือแกล้ง ไม่ได้อยู่ดีแหละ ไปโรงเรียนโรงเรียนนักเรียนโรงเรียนตรงนิ่งนิ่งนิ่งตรงนง ให้ยิ้มหันมานี่ นิ่งตรงไปดีใจเลิกเรียนแล้วดีใจ ทำไงดีใจ ดีใจก่อน แต่โยก่อนแต่โยโหหิว ชีวิตยูทูบเบอร์ก็อย่างนี้ ยูทูบเบอร์มีคนติดตามเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนนะจะก็ไข่คอมเมนต์ด้วย
สี่เหรอ ดีแล้ว
ดีแล้วไหม
ผู้ติดตามเข้า เร็ว
เหรอ
เสียง เสียงเริ่มแหบพอดีเลยครับ
เหรอ
เชียบโอ้โห
ไปกันยังบอกก็สิ
ไปกัน
บอกแฟนคลับก่อน
ถึงบ้านแล้วครับเชฟ
ชิ้นมันรับด้วยอุ้ยอุ้ยปุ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 ย
ชิมารับด้วยอุ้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 ย
โอ้ยมันรับพี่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 ปิดประตูด้วยพี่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  พี่ไม่ฟังเลย พี่นี่ไม่ฟังเลย สะพายลูกชิ้นลูกชิ้นลูกชิ้นเก็บลูกชิ้น ลูกชิ้นสวัสดีครับ ชิ้น ชิ้นสวัสดีนะคะ โอ้โหพี่ สีอะไร
ปะ
พี่สีอะไร
ฮะ
พี่สีอะไรกีฬาสีอะไร
สีส้ม
สีส้วม เออลูกชิ้นดีใจไปเข้าบ้าน เข้าบ้าน
ตรงนั้นไม่ใช่เหรอครับ
ไปรับหลานกลับมาจากโรงเรียนแล้วก็ต้องมาสะสางต้นไม้ซะหน่อย ไม่ได้มาบ้านเซอร์ไพรส์เป็นอาทิตย์ ต้นไม้โตแล้ว เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้มันโตกว่านี้มันก็จะตัดยาก สะสางสักหน่อย ช่วยกันช่วยกัน คนละไม้คนละมือ ทำใส่ถุงเอาไว้ เดี๋ยวพ่อเซอร์ไพรส์หยุดให้พ่อเซอร์ไพรส์เอาไปทิ้ง ฮะลุยออกกำลังกายไปเลย หน้าฝนต้นไม้งามเร็วอ่ะ ต้นไม้ที่กินไม่ได้นะ งามแล้วปลูกมะนาวมาไม่รู้กี่ปีแล้วก็ไม่ค่อยโตเลยจะได้กินลูกไหมเนี่ย ปลูกต้นไม้ของกินนี่ไม่ค่อยจะมี ไม่ค่อยจะงามเลย แต่ไอ้ต้นที่ไม่ได้ อยากให้งามนี่งามดี โตเร็ว ช่วงนี้ ตั้งแต่วันอาทิตย์มานี่ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลย อากาศดี อากาศสดชื่น จังหวัดไหน ใครอยู่จังหวัดไหนบ้าง ฝนตกกันบ้างไหม ฝนตกกันบ้างไหม นี่ชลบุรี ชลบุรีบางละมุง ฝนตกมาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้ว ตัดหน้าบ้านเสร็จแล้วก็หลังบ้านบ้าง เดี๋ยวมันจะ ยื่นไปบ้านคนอื่น เดี๋ยวก็จะได้มีเรื่องกันอีก ตัดแต่งให้มันสวยงาม ถือว่าออกกำลังกายไปด้วย ต้นมะละกอปลูกอ้อมบ้านเลย มีต้นนี้ต้นใหญ่ต้นนี้แหละ มีลูก ฮอลแลนด์ ลูกดกหน่อยเนี่ย ปลูกต้นไม้ก็ ไม่ค่อยประสบความสำเร็จ มะละกอนี่ปลูกอ้อมบ้านมีต้นนี้แหละ เริ่มมีลูกมีเต้าให้ได้กินแล้ว ใบอันนี้มันหักตรงนี้ก็ไม่ยอมเอา
ฉันว่าต้องเคลียร์ไว้ให้โล่งหมดเลยน่ะ
แต่ในฐานอะไรนิดๆหน่อยๆที่อยากจะทำ คนจะทำก็ไม่พูดเยอะ เนี่ยเห็นไหมคนจะทำก็ไม่พูดเยอะหรอกเจ็บคอ เห็นไหมถ้าทำเลยก็ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ
อืม
จะอยู่ไหมเนี่ย
หนู
แม่เมื่อกี้ล้มมันดีนะไม่ตาย
ต้นมันใหญ่เร็วนะ
แต่ลูกมันไม่ใช่ฮอลแลนด์ เสียดายไม่ใช่ฮอลแลนด์
อืม
ฮอลแลนด์มีต้นเดียว
ต้นไหน
นี่ไงนี่ไงฮอลแลนด์ไม่รู้จักลูกฮอลแลนด์เหรอเนี่ย
แล้วนี่อะไร
ลูกชิ้นจะไปไหน ลูกชิ้นครับสวัสดีครับหิวจังเลย ยายจ๋าไม่มีขนมมาให้หรออุ้ย แลบลิ้นอุ้ย หิวอ่ะยายไม่มีขนมมาฝากเลยโอ้ยงอนไปแล้วดีกว่าไปดีกว่าจ้าจ้าจ้า เนยนมดิเนยนมสิอ่ะเนยนมสิเอาไหม จิ้มหนึ่งตัวนู้นจิ้มเรียกดิ ไม่เรียกดิ
เจ๊ เจ๊
ไม่เอาตัวนี้แล้วเอาตัวนู้นไม่เอาตัวนั้นแล้ว แย่งแย่งแย่ง ไม่ไม่ ไม่ ไม่
ลงหมดมีคันเดียว เดี๋ยวเลยระบาดเลย
ชน โอ้ยลูกชิ้นมีเพื่อนเล่นแล้ว ชิ้นมาขอเร็ว ลูกชิ้นครับ โอ้โหเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว โอ้ยแป๊บ แป๊บเดียว ชน แป๊บเดียวเนาะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ